สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ วันมาฆบูชานะหลายท่านก็คงจะไปทำบุญนะใส่บาตรนะตามวัดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างหรือว่าค่ำนี้ก็อาจจะมีการไปวัดเวียนเทียนกันนะฮะ สำหรับผมก็เสร็จคลิปนี้ก็จะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาเหมือนกันนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะสนทนากฎหมาย กันในเรื่องของพระราชบัญญัติปิโตรเลียมนะฮะ ในประเด็น คณะกรรมการปิโตรเลียมนะฮะ บางประการนะฮะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงพระราชบัญญัติปิโตรเลียม นะฮะแม้วันนี้เป็นวันหยุดก็ขออนุญาตทำงานให้กับทาง หน่วยงานนะฮะทางมสธนะก็คือว่าทางสาขาวิชานิติศาสตร์เนี่ยนะ ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะฮะก็มีการตีพิมพ์หนังสือนะก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะ พร้อมทั้งจะมี มาตราเน้นให้นะฮะมาตราไหนเน้นเนี่ยก็จะมีการทำเป็นตัวหนาแล้วก็ขีดเส้นใต้นะฮะและที่สำคัญก็คือ การศึกษากฎหมายวิธีพิจารณาความเนี่ยของนักกฎหมาย ที่เริ่มศึกษาใหม่ๆนะฮะในชั้นปริญญาตรีจะยุ่งยากนิดนึงก็คือ มองไม่ออกนะฮะว่า ขั้นตอนในการดำเนินกระบวนพิจารณาเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าวิธีพิจารณาความกับกฎหมายสารบัญญัติเนี่ย แนวคิดมันไม่เหมือนกันวิธีการทำความเข้าใจก็ไม่เหมือนกันนะหนังสือฉบับนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูนะฮะก็มีแผนผัง นะตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดู เพราะว่า คลิป นะฮะก็จะมีนักศึกษาของมสธดูอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่เรื่องของพระราชบัญญัติปิโตรเลียมพศสองพัน ห้าร้อยสิบสี่นะฮะ ในเรื่องของคณะกรรมการปิโตรเลียมเนี่ย เริ่มต้นก็คือ เริ่มต้นที่มาตราสิบห้านะหลักๆนะครับนะแล้วก็จะมีอีกหลายมาตราที่เกี่ยวข้องนะวันนี้เราจะสนทนากัน ในลักษณะที่คณะกรรมการปิโตรเลียมเนี่ยอยู่ในสถานะไหนนะฮะ แล้วก็มีองค์ประกอบอย่างไรนะฮะที่มา ขององค์ประกอบนะหรือว่าที่มาของกรรมการแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยมีที่มาอย่างไรนะฮะ กฎหมายกำหนดคุณสมบัติหรือว่าข้อห้ามไว้อย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้คณะกรรมการปิโตรเลียมเนี่ยอยู่ในกฎหมาย พระราชบัญญัติปิโตรเลียมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะ แม้จะมีการแก้ไขมาหลายครั้งแล้วก็ตามแต่ต้องเข้าใจว่ากฎหมายตั้งแต่ปีหนึ่งสี่จนถึงตอนนี้เนี่ยประมาณ สี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะฮะ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ ปัจจัยแวดล้อมนะฮะสภาพสังคมนะเทคโนโลยีนะฮะข้อมูลข่าวสารมันก็ไม่เหมือนทุกวันนี้อย่างน้อยๆก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ ไม่มีโซเชียลมีเดียที่เรา สื่อสารกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการยกร่างกฎหมาย เมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนเราจะไปบอกว่าคนเขียนกฎหมายผิดนะเราพูดไม่ได้หรอกครับนะเพราะฉะนั้นเขาก็ เขียนดีที่สุดนะภายใต้สภาพแวดล้อม เมื่อพอศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะฮะแต่เมื่อการเวลาผ่านไปถึงสี่สิบกว่าปีนะฮะสภาพสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วนะเราจะมาดู ว่าพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคณะกรรมการปิโตรเลียมที่ว่าเนี่ยแม้จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมในรายละเอียดไปแต่โครงสร้างมันไม่เปลี่ยนนะฮะ นะเมื่อโครงสร้างไม่เปลี่ยนนะมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะ คือปัจจุบันนี้เนี่ยสภาพ ข้อมูลข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับปิโตรเลียมเนี่ยเป็นที่รับรู้ทั่วไปในสังคมแล้วว่าประเทศไทยเนี่ย มีปิโตรเลียมเยอะนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาตินะซึ่งถึงตอนนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้แล้วล่ะนะว่ามันไม่มีนะมันมีเยอะ นะซึ่งต่างจากข้อมูลข่าวสารเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสังคมไม่มีใครทราบว่าประเทศไทยเนี่ยมีปิโตรเลียมเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นการจัดโครงสร้างของคณะกรรมการ ปิโตรเลียมนะฮะ จึงเหมาะสมสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่แต่ไม่เหมาะสมสำหรับปัจจุบันแล้วนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเราดูนะฮะคณะกรรมการปิโตรเลียมเนี่ยเขามีองค์ประกอบนะก็คือบรรดาคณะกรรมการต่างๆนะฮะนะมาจากปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานกรรมการนะฮะผมขออนุญาตอ่านนะฮะ อธิบดีกรมที่ดิน อธิบดีกรมประมงนะอธิบดีกรมป่าไม้อธิบดีกรมสรรพากรเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานผู้แทนกระทรวงกลาโหมผู้แทนกระทรวงการคลังผู้แทนกระทรวงอุตสาหกรรมและตรงนี้สำคัญนะฮะจะบอกว่าสถานะของคณะกรรมการปิโตรเลียมเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะ และผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่เกินห้าคนซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งนะฮะแต่งจ้างแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งแปลว่า คณะกรรมการปิโตรเลียมอยู่ภายใต้การ ควบคุม ของ คณะรัฐมนตรีซึ่งก็คือฝ่ายการเมือง นะณวันนี้เนี่ย การให้คณะกรรมการปิโตรเลียมอยู่ภายใต้การควบคุม นะ ของฝ่ายการเมืองเนี่ยนะก็ต้องมาพิจารณากันใหม่ละว่ามันเหมาะไหม นะ นั่นประเด็นหนึ่งนะฮะผมทิ้งไว้ให้คิดนะครับ ประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบที่บอกว่า แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒินะฮะไม่เกินห้าคน นะฮะ ซึ่งจะมาจากสาขาต่างๆที่เขาระบุไว้วิศวกรรมเศรษฐศาสตร์การเงินกฎหมายธรณีวิทยานะฮะ พวกนี้เนี่ย แต่ไม่ได้บอกว่า มาจากภาค ประชาชน กี่คน เท่าไหร่ นะ นี่คือประเด็นที่สองเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของคณะกรรมการปิโตรเลียมเนี่ยอาจจะไม่มีเลยก็ได้ เพราะคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งก็ต้องแต่งตั้งตัวคนที่ตัวเองเชื่อถือและไว้ใจ ซึ่งก็มาจากฝ่ายการเมืองเพราะฉะนั้นคณะกรรมการปิโตรเลียมจะมีองค์ประกอบมาจากข้าราชการประจำ กับคนที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งก็คือมาจากฝ่ายการเมืองนะฮะ ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยคณะกรรมการปิโตรเลียม ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของคณะรัฐมนตรีทั้งหมดแน่นอน โดยที่ภาคประชาชน ไม่มี อยู่ใน องค์ประกอบของคณะกรรมการปิโตรเลียมเลยนะเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารจะรู้มาจากคณะกรรมการปิโตรเลียมเนี่ยค่อนข้างยากแล้วนะฮะนะเราต้องไม่ลืมนะครับว่า บรรดาองค์ประกอบต่างๆทั้งหลายเนี่ยที่มาจากข้าราชการประจำข้าราชการประจำก็คือผู้ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายการเมือง นะ สองแล้วนะครับ ประการที่สาม เราสังเกตดูนะครับองค์ประกอบต่างๆนะผมไม่ได้บอกนะครับว่า องค์ประกอบที่มาจากข้าราชการประจำไม่ดีนะฮะแต่ว่า ตรงส่วนผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยต้องมีการปรับนะฮะแล้วก็สถานะนะฮะสองแล้วนะฮะอันที่สามเราดูองค์ประกอบของเขานะฮะ องค์ประกอบของเขาเนี่ยมีทั้งอธิบดีกรมที่ดิน อธิบดีกรมประมง อธิบดีกรมป่าไม้เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวเนื่องกับ เรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นเลย นะฮะถ้าไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็คงไม่เอาเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้ามา นี่คือจุดสังเกตนะฮะว่า เวลาดูกฎหมายปิโตรเลียม ดูเฉพาะพรบปิโตรเลียมสองห้าหนึ่งสี่ไม่ได้ต้องดูกฎหมายสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหลังๆเนี่ยผมจะค่อยๆชี้ให้เห็นว่า จำเป็นที่จะต้องดูกฎหมายสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะ นี่สามประการแล้วนะครับทีนี้เราไปดูนะฮะคณะกรรมการปิโตรเลียมนี้เนี่ยนะฮะมีการกำหนดผมยังไม่พูดถึงอำนาจหน้าที่นะฮะกำหนดคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามอะไรบ้างนะฮะซึ่งปรากฏในมาตรา สิบหกทับหนึ่ง นะฮะ ผมจะ ให้เพื่อนๆได้ พิจารณาในอนุมาตราห้ากับอนุมาตราหก นะฮะสองอนุมาตรานี้นี่สำคัญ อนุมาตราห้าเขาบอกว่าไม่เป็นนะก็คือกรรมการเฉพาะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะ นะต้องไม่เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นนะฮะกรรมการหรือผู้ดำรงตำแหน่งซึ่งรับผิดชอบในกรรมการบริหารพรรคการเมืองที่ปรึกษาพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่พรรคการเมืองก็คือไม่ให้ยุ่งกับการเมือง นะแต่เวลาแต่งตั้งแต่งตั้งจากคณะรัฐมนตรี นะ เพราะนั้นก็คือมาจากการเมืองอยู่วันยังค่ำนะ หนึ่งแล้วนะ สำหรับมาตรา สิบหกทับหนึ่ง ในอนุมาตราห้าในอนุมาตราหกไม่เป็นกรรมการหรือผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจในการจัดการหรือมีส่วนได้เสียในนิติบุคคลหรือองค์กรที่ดำเนินธุรกิจ หรือดำเนินกิจการด้านปิโตรเลียมและไม่ประกอบอาชีพหรือวิชาชีพอื่นใดที่มีส่วนได้เสียหรือมีผลประโยชน์ขัดแย้งกับการปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งกรรมการ อนุมาตราหกดูเหมือนดีนะฮะแต่ไม่พอครับ เพราะว่าพูดแต่เพียงว่าจะแต่งตั้งต้องไม่เป็นกรรมการณวันแต่งตั้ง นะฮะ โดยหลักแล้วเนี่ย นะ ถ้าเรา ไปดูที่ กฎหมายหุ้นส่วนบริษัท นะก็จะมีบทบัญญัติในลักษณะนี้กฎหมายหุ้นส่วนบริษัทก็คือว่าเมื่อมาดำรงตำแหน่ง ในห้างหุ้นส่วน นะจะต้องไม่ประกอบการค้าหรือกิจการนะฮะซึ่งอันเป็นการแข่งขัน นะฮะ กับตัวห้างหุ้นส่วนนะฮะ มันหลักการเดียวกัน ตรงนี้ใครที่จะได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจะต้องไม่เป็นกรรมการนะหรือผู้บริหารในกิจการซึ่งดำเนินธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับปิโตรเลียมก็คือ เอ่อเดี๋ยวนี้เขานิยมใช้คำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะ ทีนี้แค่นั้นไม่พอ มันจะต้องกำหนดระยะเวลาด้วยนะ ทีนี้ระยะเวลาเนี่ยต้องกำหนดทั้งก่อนหน้าที่จะได้รับการแต่งตั้งรวมถึงภายหลัง นะฮะ ที่พ้นจากตำแหน่ง ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย นะบุคคลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งจะได้รับการแต่งตั้งอยู่ในบริษัทเอกชนซึ่งประกอบธุรกิจปิโตรเลียม แล้วก็ลาออกปั๊บมาเป็นคณะกรรมการปิโตรเลียม แล้วจะไม่ ดำเนินการหรือใช้อำนาจหน้าที่เอื้อต่อประโยชน์ที่ บริษัทหรือกิจการที่ตัวเองเคยอยู่ อย่างนั้นหรือ นะ หรือตอนที่ดำรงตำแหน่งนะฮะ ผู้ทรงคุณวุฒินะไม่ได้ไปมีตำแหน่งกับบริษัทเอกชนแต่พอออกจากคณะกรรมการปิโตรเลียมปั๊บ กฎหมายไม่ได้ห้าม ให้ไปอยู่ในบริษัทเอกชนซึ่งประกอบ ธุรกิจปิโตรเลียม เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นส่วนที่อาจจะนะฮะ นะเอื้อให้ คนที่มาดำรงตำแหน่งในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิ นะ ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเอื้อให้กับธุรกิจเอกชนซึ่งประกอบธุรกิจปิโตรเลียม หลังจากที่ตัวเองพ้นจากตำแหน่งแล้ว นะก็อาจจะได้รับการตอบแทนให้เข้าไปอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งนั้นๆเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวนี้เนี่ย เขียนเฉพาะไม่เป็นกรรมการณขณะที่ดำรงตำแหน่งไม่พอ จะต้องห้ามทั้งก่อนหน้าด้วยแล้วก็ภายหลังพ้นจากตำแหน่งด้วย เช่นเดียวกับอนุมาตราห้าต้องห้ามทั้งก่อนหน้าและภายหลังด้วยนะ นี่ก็คือเป็น สอง มาตราก็คือมาตราสิบห้ากับมาตราสิบหกทับหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าคลิปยาวเกินไปคงบริหารจัดการยากนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปก็จะมาต่อในเรื่องของคณะกรรมการปิโตรเลียม นะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ